เดี๋ยวเรามาดูงานซ่อมต่างจังหวัดนะครับอันนี้มาจากละเอียดอันนี้งานเคลมนะครับตัวนี้ งานเคลม นี่งานเคลมนะครับ อันนี้เปิดติดแล้วนะครับผม อาการมาจอติด นี่เดี๋ยวมาดูจอของหน้าแดงนะครับ ร้านแดง อะไหล่ยนต์นะครับผมตัวนี้หน้าของหน้าแดงลองดูนะครับ อันนั้นติดแล้วนะครับมาดูตัวนี้ครับติดไหม นี่นะครับ ขึ้นมิซูแล้วตัวนี้ ซ่อมสดๆนะครับพอดีเพิ่งเลิกงานมา ตัวนี้มีเสียงนะครับ
ผู้บอกผู้สาวก่อนมาพบเจ้าวันนี้
จะได้ปกตินะครับ
อายไปเสี่ยงเสียมซี ได้ใบที่16
ตัวนี้โอเคผ่านนะครับ ตอนนี้มาดูเครื่องนี้ มัดรวมเลย
เพิ่นบอกจะมีโชค
เนี่ยครับ เล่นได้ปกตินะครับ
จะเจอฮักแท้จะได้พบคนที่ตามหา
ถอดออกก่อน งานซ่อมรับประกันให้1 เดือนนะครับผมไม่ต้องห่วง
มา จะมีหมอยา
ถอดออกก่อนมือเดียว
รักษาแผล
นี่เครื่องนี้นะครับวางนี่ก่อน นี่เครื่องนี้นะครับ แดงส่งมา2 เครื่องครับผมจอ M9
แม่นแท้
อีกจอหนึ่งนะครับ
ขอให้เธอเป็นคู่แท้มาอยู่เป็นผู้ดูแล
แตะหน่อย
หัวใจที่เคย
บูทเครื่องอยู่ มานะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ